คลิปนี้เราจะพามารับเกม Shadow Tactics จากทาง จี โอ จี Free นะครับก็ก่อนแรกเข้าเว็บ จี โอ จี ดอท คอม ก่อนนะครับ นี่นะครับแจกฟรีนะฮะอีกประมาณสัก แปด ชั่วโมงได้นะครับในการรับเกมนี้นะครับ กดที่ Sign in นะครับและกดคำว่า Create Account Sign in และ Create Account นะครับจะเข้าสู่หน้าของการสมัครสมาชิกนะครับหรือว่าการ Sign up นั่นเองนะครับคุณสามารถลงทะเบียนได้โดยอีเมลก็ได้นะครับหรือว่าผูกกับ Facebook ก็ได้นะครับผมจะผูกกับ Facebook ด้านล่างแล้วกันนะครับกดที่คำว่า continue with Facebook นะครับโอเคจากนั้นนะครับมันจะเด้งตัวนี้มานะครับให้กดปุ่มสีน้ำเงินนะครับดำเนินการต่อนะครับผูกกับ Facebook นะฮะดำเนินการต่อนะครับเพื่อผูกกับ Facebook นั่นเองนะครับในขั้นตอนถัดมานะครับเขาจะให้เรากำหนด ไอ ดี นะครับ ไอ ดี ก็เป็นภาษาอังกฤษเนาะคุณก็กรอกในช่องตรงนี้ไปนะครับหากมันขึ้นจุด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 สามสิบห้าหรือว่าเป็นเลขอื่นนะครับสามารถลบและแก้ไขได้นะครับทีนี้ผมก็กรอก ไอ ดี ผมไปนะฮะคุณอาจจะกรอก ไอ ดี ของคุณเป็นอย่างอื่นนะครับนี่นะฮะตามที่เราพอใจนะครับแล้วก็กด continue นะครับพอกด continue เสร็จนะฮะมันจะ reboot นะครับตัวของเบราว์เซอร์นะครับเนี่ยฮะเห็นว่าตัวนี้มันจุดๆๆๆอยู่เห็นไหมอ่ารอสักครู่นะครับให้มันขึ้นหน้าเว็บตามปกตินะฮะคือตอนนี้เป็นการล็อกอินเข้าระบบนะครับวันนี้อาจจะมีเสียงรถเยอะนิดหน่อยนะครับโอเคในหน้านี้นะครับให้กดกากบาทตรงตรงนี้นะฮะกากบาทนะครับแล้วจะเห็นปรากฏว่าตัวเนี้ยเราจะสามารถกดรับได้แล้วนะครับกดปุ่มสีเขียวเพื่อรับเกมนะครับพอกดปุ่มสีเขียวเพื่อรับเกมแล้วนะครับไปด้านบนนะครับหัวข้อของ จี โอ จี นะครับ about นะฮะ Galaxy นะครับอ่ากดที่ about ก่อนนะครับแล้วก็กดคำว่า จี โอ จี Galaxy นะครับเพื่อมาดาวน์โหลด จี โอ จี Galaxy สองจุดศูนย์ ตัวนี้นะครับกดที่ จี โอ จี Galaxy นะครับเลือก path ที่ต้องการดาวน์โหลดนะครับกด Save File นะครับและต้องการเปิดเปิดไฟล์ที่เราได้มานะครับดับเบิลคลิกไฟล์ขึ้นมาก็จะเข้าสู่สถานะการติดตั้งนะครับ จี โอ จี Galaxy นะครับ จี โอ จี จี โอ จี Galaxy คือเหมือนกับ store ในเเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะครับตอนนี้ตอบ yes นะครับแล้วก็ next นะครับหน้านี้ตอบ I agree นะครับอ่าแล้วก็ next ไปกำหนด path ที่เรากำหนดนะครับว่าจะต้องการติดตั้งเกมที่ได้ไหนนะครับผมเปลี่ยนไปได้ดีแล้วกันนะครับผมได้ดี Program Files นะครับโอเค next นะครับ next นะครับรอทำการติดตั้งสักครู่นะฮะ เราทำการติดตั้งสักครู่นะครับโอเค จากนั้นนะครับเมื่อทำการติดตั้งแล้วเสร็จนะครับมันจะให้กดเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ ซึ่งตัวนี้เราสามารถ ที่จะล็อกอินโดยใช้ Facebook ของเราได้นะครับอันนี้ติ๊ก finish เลยนะครับเพื่อที่จะ ล็อกอินนะครับเราก็ล็อกอิน with Facebook เนาะอ่าด้านล่างนะครับ นี่นะฮะ continue with Facebook นะครับมันก็จะทำการ ล็อกอินกับ Facebook ของเรานะฮะหากที่ใครยังไม่ได้ใส่ ไอ ดี Facebook กับรหัส Facebook นะครับกรอกในส่วนนี้ได้นะครับ เรียบร้อยนะครับกด continue นะครับ ในหน้านี้เราก็จะได้ จี โอ จี Galaxy นะครับ เกมอยู่ไหนนะครับเกมอยู่ที่ Own Game นะครับหรือว่าเกมของเรานั่นเองนะครับกดที่เกม Shadow Tactics นะครับและจากนั้นนะครับ จะมีปุ่มด้านบนนะฮะที่เขียนว่า install นะครับ นะเกมนะฮะโอเค กดที่ปุ่ม install ครับเพื่อทำการติดตั้งเกมนะครับ ขั้นตอนถัดมาเป็นการเลือก path ที่จะ ติดตั้งเกมนะครับเมื่อกี้เราติดตั้งโปรแกรม จี โอ จี Galaxy ไปเนาะ หากคุณนะครับต้องการเปลี่ยน path จาก ตัวนี้เป็นอันอื่นนะฮะสามารถกำหนดได้นะครับโดยกดที่ browse นะครับ เพื่อทำการเปลี่ยน path ว่าโอเคได้ดีฉันเต็มนะครับฉันจะติดตั้งได้อื่นนะครับก็ไปที่ ปุ่ม browse แล้วก็กำหนดได้เลยนะครับ นี่นะฮะติ๊กอันนี้ด้วยนะครับ create อ่า desktop icon นะครับอ่าแล้วกด install นะครับมันก็จะเข้าสู่สถานะการ install เกมนะฮะรอสักครู่นะครับจนกว่าการติดตั้งเกมจะเสร็จ ตอนนี้ใช้เวลาสักหน่อยนะครับความเร็วช้าอยู่ที่อินเทอร์เน็ตของท่านนะครับสำหรับเกมนี้นะฮะว่าจะ เร็วจะช้าในการติดตั้งเท่าไหร่นะครับรอจนครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ท่านก็จะสามารถเล่นได้ครับ เมื่อเรารอเสร็จนะครับจะมีปุ่ม play ขึ้นนะครับตรงไอ้ปุ่มสีน้ำเงินได้สมปุ่มสีม่วงเนี่ยแหละฮะก็ทำการกดปุ่ม play ได้เลยนะครับเพื่อเข้าสู่เกมเนาะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณครับ